เฮ้ย เมื่อยคอเหลือเกินนะเมื่อคืนนี้ เชียร์บอลจนดึกเลยทีเดียว <laughs> ใครจะไปคิดนะฮะนะศึกยูโรปาลีกรอบตัดเชือกนัดแรกที่ซานมาเมสนะครับสังเวียนแข้ง ที่จะใช้ในชิงชนะเลิศในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกประจำปีนี้ด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไป ขยี้เจ้าถิ่นอย่างแอตเลติกบิลเบา สิ้นซากเลยนะครับสามประตูต่อศูนย์โอ้โหถ้าใคร ไม่ได้ชมเกมนี้แบบสดๆแล้วก็มาเช็คผลการแข่งขันเอาอาจจะคิดในใจนะโอ้โหเฮ้ยแมนยูมันผีอะไรไปเข้าสิงวะเนี่ยนะหรือมันไปกินอะไรมา อยู่ดีๆบุกไปขยี้เต็งหนึ่งอย่างแอตเลติกบิลเบาถึงถิ่นเลย สามประตูต่อศูนย์แสดงว่าโอ้โหโชว์ฟอร์ม นะแสดงว่าระเบิดฟอร์มได้แบบไฉไลเป็นบ้าอะไรแบบนั้นนะครับแต่ถ้าใครได้เห็นเกมนี้ก็จะพบความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นแมนยูไม่ได้แบบโอ้โหนะครับเหนือกว่าแล้วก็เอาชนะได้ ถล่มเขาแบบเออ แบบสุดยอดอะไรแบบนั้นนะมันไม่ถึงขนาดนั้นมันมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นคือถ้าถ้าได้ดูเกมเนี่ยช่วงยี่สิบนาทีแรกจะเห็นเลยนะฮะว่าแมนยูเนี่ยถูกบีบถูกอัดถูกกดดันนะครับถูกบดบี้ ต่อบอลทำเกมสร้างเกมขึ้นไปไม่เกินครึ่งสนามเลยได้แต่ตั้งรับอยู่ฝ่ายเดียวเป็นบินเบานะครับครองบอล บุกนะครองบอลบุกได้มากกว่าแล้วก็หาโอกาสทำประตูได้มากกว่าเกือบจะได้ประตูเนี่ยนะครับแบบเน่งๆเนี่ยสองครั้งครั้งแรกเนี่ยหลุดขึ้นมายิงหน้ากรอบเขตโทษยังดีครับองเดรโอนาน่าพุ่งปัดเอาไว้ได้หวุดหวิดอีกจังหวะหนึ่งก็เปิดมาจากทางซ้ายอินยาโกวิลเลียมครับชิงจังหวะสอดนะครับตัดหน้า แผงหลังของปีศาจแดงมงระยะเผาขนโอ้โหคิดว่าตุงตะข่ายแน่ๆคิดว่าหายแน่ๆแม่งข้ามคานไปนิดเดียวนะครับผมดูยี่สิบนาทีแรก ก็ได้แต่ภาวนาในใจว่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งโดนนะ แต่ก็คิดว่า ทรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงโดน นะเล่นเล่นแบบนี้โงหัวไม่ค่อยขึ้นแบบนี้ไม่น่ารอดภาพตัดกลับมาอีกครั้งครับแมนยูได้ได้ลูกตั้งเตะแล้วก็เป็นจังหวะต่อเนื่องแฮร์รี่แม็กควายปราการหลังตัวกลางนะครับขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งปีกขวาพอแม็กควายได้บอลแล้วก็คิดเอ้าแม็กควายคืนเพื่อนเร็วๆเดี๋ยวเพื่อนจะได้เปิดเข้าไปในเข้าไปในกรอบเขตโทษปรากฏว่าแฮร์รี่แม็กควายครับทำสิ่งที่ไม่มีใคร คาดคิด นะด้วยการสวมวิญญาณ ลามีนยาเมา ทั้งโยกทั้งคลึงนะฮะโยกไปทางซ้ายก่อนแล้วพลิก พลิกย้อนกลับมานะครับแล้วก็โยกกลับไปใหม่แล้วก็ย้อนกลับมาจนถึงเส้นหลัง ก่อนที่จะบรรจงตักเข้าไปในกรอบเขตโทษตรงเสาแรกมีอูกาเต้นะครับพุ่งเข้ามาสะบัดนะพุ่งเข้ามาสะบัดปุ้ง บอลมัน บานไปเสาไกลตรงนั้นมี คุณเกษมวิโรจน์อยู่พอดีคุณเกษมวิโรจน์เห็นบอลที่ แม็กควายเปิดมาอูกาเต้สะบัดต่อมาแล้วก็ พูดเป็นภาษา โปรตุเกสในใจว่า ขอบใจนะฮะแล้วก็โขก โขกแบบเน้นๆเลยนะเข้าไปตุงตะข่ายแมนยูที่เป็นรอง ตั้งแต่ยี่สิบนาทีแรก ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ซะอย่างนั้นเท่านั้นไม่พอนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยมันมาเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีต่อมาหลังจากที่แมนยูนำ หนึ่งศูนย์ ดูเหมือน เจ้าบ้านเขาจะปั่นป่วนเครื่องรวนนะครับก็เป็นจังหวะที่ อนุแซมัสราวี ปาดเข้ากลางนะครับแล้วก็เป็น กองหน้าอย่างรัตมุสฮอยลุนนะครับไปถูกกองหลังของบินเบาเนี่ย ทำฟาวล์ด้วยการเหนี่ยวรั้งด้วยการฉุดกระชากดึง จนเสียหลักล้มคว่ำลงไปในเขตโทษตอนแรกเนี่ยผู้ตัดสินก็เมินเฉยนะไม่ได้เป่าเป็นจุดโทษแต่อย่างใดก่อนที่ วี เอ อาร์ จะจับได้นะครับว่าจังหวะนี้ มีโอกาส เป็นจุดโทษก็เช็คกันนานพอสมควรสุดท้ายให้ ผู้ตัดสินเนี่ยออกไปดูเองผมดูภาพช้านะครับก็ผมมองนะชัดเจน มั่นใจแล้วตอนนั้นว่าว่าแมนยูน่าจะได้จุดโทษถ้าผู้ตัดสินไม่กวนส้นตีนนะแมนยูน่าจะได้จุดโทษแน่ๆเพราะว่า มันไม่เกี่ยวกับบอลเลยอ่ะคือมันดึงไม่ให้ไอ้ฮอยลุนเนี่ย พุ่งเข้าไปชาร์จบอลถึงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันฟาวล์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ไม่คิดนะว่ามันจะเป็นใบแดงด้วยเพราะพอผู้ตัดสินเข้าไปดู วี เอ อาร์ เองอ่ะก็ นะก็ชี้ไปที่จุดโทษอ่ะเป็นจุดโทษแต่มีของแถมมีของสมนาคุณนะฮะให้ใบแดงผู้เล่นของแอตเลติกบินเบาไปด้วยหนึ่งคนจากนะครับก็เลยบินเบาก็เลยเหลือแค่สิบคนโอ้โหนี่นี่สบายเลยนะบรูโน่สังหารเข้าไปก็ผมมองว่าชัดเจนนะฮะจุดโทษไม่ต้องเถียงกันส่วนใบแดง อาจจะดูโหดร้ายอาจจะเหมือนไม่แคร์เฮียนะก็ ชัดเจนเหมือนกันก็มันไม่มันเจตนามันไม่ไม่ได้เล่นบอลเลย นะจะขัดขวางผู้เล่นแล้วก็เป็น ผู้เล่นตัวสุดท้ายของฝ่ายรับด้วย ก็ ต้องต้องใช้คำว่าช่วยไม่ได้ ไปเจอผู้ตัดสินที่เขาที่เขาเฮี้ยบที่เขาเถนตรงนะครับที่เขาแบบไม่ไม่ผ่อนปรนก็เป็นทั้งจุดโทษเป็นทั้งใบแดงแมนยูนำ สองศูนย์ คู่แข่งเหลือสิบตัวมันก็แทบจะจบนะฮะแล้วก็ก่อนจะหมดครึ่งแรกแมนยูมาได้อีกหนึ่งประตูจากบรูโน่แฟร์นันด์ก็ทิ้งห่างเลยนะครับ สามศูนย์ เกือบ สี่ศูนย์ ด้วยซ้ำทีนี้พอครึ่งหลังนะมันก็มีทางเลือกอยู่สองทางหนึ่งคือเอาให้ตายแบบไม่ได้เกิดชาติหน้าไปเลยคือใช้ความได้เปรียบผู้เล่นที่เหนือกว่า ขย่มเลยนะครับแต่ ก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันก็เสี่ยงต่อการถูกตีไข่แตกเช่นกัน นะครับถ้าถ้า ถ้าเปิดหน้าแรกมันมีโอกาสทั้งได้ประตูและเสียประตูทีนี้เราจะเห็นว่าเจ้าบ้านเองนะฮะเออร์เนสโต บาลเบเด้ เขาก็ไม่เอาแล้วเขาก็เล่นแบบรักษาสกอร์หยุดเลือด ยอมแพ้แค่ สามศูนย์ แล้วเดี๋ยวเขาขอไปวัดใหม่ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมที่สองนะครับเพราะฉะนั้นนี่เขาไม่เอาแมนยูก็ จริงๆอะควรจะฉวยโอกาสเอาในเมื่อในเมื่อคู่แข่งเขาไม่เอามึงก็ ลอยถึงไส้ไปเลยอะไรแบบนั้นปรากฏว่า ต้องเข้าใจด้วยนะว่านี่คือแมนยูไง นะแมนยูคือทีมผีเข้าผีออก เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ในระหว่างเกมเล่นเล่นดีๆอยู่ อยู่ดีๆก็อาจจะฟุบลงไปดื้อๆซะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะครับรูเบน อโมริมเขาก็อาจจะไม่ไว้ใจเขาก็โอเคคิดว่าสามประตูที่นำอยู่ก็น่าจะพอก็เลยเล่นแบบรักษาสกอร์เช่นกันต่างฝ่ายต่างเล่นแบบระมัดระวัง นะครับรัดกุม ไม่ต้องการเสียประตูเพิ่มนะครับนะไม่ต้องการเสียประตูเพิ่มมากกว่าต้องการที่จะยิงเพิ่มพูดง่ายว่าแมนยูพอใจที่จะนะจะชนะ สามศูนย์ บินเบาก็พอใจที่จะชนะอ่ะจะแพ้ ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์เช่นกันนะครับก็ นัดหน้า ประมาทไม่ได้นะ แมนยูกลับไปเล่นในบ้านตัวเองก็จริงพร้อมกับตุนสกอร์นำไว้ถึงสามประตูเนี่ยแต่อย่าลืมนะครับคู่แข่งเขา เขาเรียกว่าหมาจนตรอกแล้วหลังกระแทกฝา เขาจะเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียเพราะฉะนั้น จะเหยาะแยะจะแบบเฮ้ยกูมั่นใจ คู่แข่งแม่งเดทหาไปแล้วไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ <laughs> ฮะอะไรนะ อ๋อ ขอเสียงกองเชียร์บินเบาที่นอนดึกเมื่อคืนหน่อยได้ไหม <laughs>